จารย์ครับในช่วงของห้านาทีวันนี้สำหรับเพื่อนครูส สมพงษ์มาแล้วเหรอสวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณพร้อมพันธ์และท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ
โอ้ยผมนึกว่าเจริญพรหรือเวลานิดเดียวอ้าวเชิญครับเชิญครับ
โอเคครับตอนนี้ท่านเจริญพรคำจารย์นะครับก็ไปมุกดาหารนะครับก็เข้าร่วมประชุมเดี๋ยวท้ายๆก็พูดให้ฟังกันแล้วกันนะครับขอบคุณท่านเจริญพรที่เข้ารายการนะครับครับมาเมื่อวานนี้ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตยี่สิบสองนะครับซึ่งนำโดยท่าน ปริญญาธรเสนาครับรองผู้อำนวยการสพมเขตยี่สิบสองนะครับรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสพมยี่สิบสองพร้อมกับท่านรองสมบูรณ์พรหมซุยและก็ท่านรองสมชัยมวันพร้อมคณะผู้บริหารนะครับที่รับผิดชอบในแต่ละกลยุทธ์นะครับก็ได้มา ให้ ให้ข้อมูลสำหรับกรรมการที่มากำกับติดตามประเมินผลการบริหารจัดการของสพมยี่สิบสองนะครับเมื่อวานนี้ท่านคณะกรรมการก็ประกอบด้วยนางวิลาวัลย์พัวศิรินะครับนางสาวดวงแขจงเจริญและก็นางสดใสนิยมจันทร์นะครับก็มารับทราบข้อมูลและก็ได้ให้คะแนนเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะนั้นก็ทางสพมยี่สิบสองนะครับก็ต้องขอบคุณท่านผู้บริหารและ เจ้าหน้าที่ของสพมยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ยี่สิบสองทุกท่านนะครับที่ให้ข้อมูลกันเรียบร้อยขอบคุณครับมาเรื่องของข่าวคราวบ้านเมืองขณะนี้นะครับก็มีการปรับคณะรัฐมนตรีในยุคของท่านปูสามนี้นะครับก็ในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการเรานะครับก็มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านใหม่แล้วนะครับน่าทราบว่าก็น่าจะเป็นท่านพงเทพเทพกาญจนาครับอดีตกรรมการบริหารพรรคไทยรักไทยก็มาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับแทนท่านสุชาติธาดาธำรงเวชนะครับที่หลุดโผในการปรับปรับคณะรัฐมนตรีในครั้งนี้นะครับก็คงจะต้องรอดูการแต่งตั้งกันต่อไปนะครับในขณะเดียวกันเรื่องของการแต่งตั้งประธานบอร์ดคุรุสภาก็ยังไม่จบสิ้นลงนะครับเรื่องนี้นะครับโดยท่านพระนิตากัมพูณอยุธยาปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะครับก็บอกว่าจากการประชุมคณะกรรมการสรรหาประธานกรรมการคุรุสภาเมื่อเร็วๆนี้นะครับว่าที่ประชุมได้มีการเลือกให้ท่านชินภัทรภูมิรัตน์เลขาธิการกพฐนะครับเป็นประธานคนใหม่ส่วนกรรมการยังเป็นชุดเดิมนะครับพร้อมกันนี้ก็ได้มีการหารือในกรณีที่ท่านศาสตราจารย์ดรสุชาติธาดาธำรงเวชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับได้แจ้งเรื่องของการเสนอรายชื่อผู้เหมาะสมดำรงตำแหน่งประธานกรรมการคุรุสภานะครับที่ได้รับการเสนอผู้มีคุณสมบัติเหมาะสมมาทั้งหมดสี่คนซึ่งเสนอในสมัยที่นางสาวศศิธราพิชัยชาญณรงค์อดีตประธานคณะกรรมการกลับมาให้คณะกรรมการดำเนินการให้ถูกต้องและก็ให้เป็นไปตาม การรายงานการประชุมนะครับซึ่งที่ประชุมก็มีมติให้ผู้สมัครทั้งสิบเอ็ดคนนะครับมาแสดงวิสัยทัศน์คนละยี่สิบนาทีแล้วก็ลงคะแนนตามหลักเกณฑ์ที่คณะกรรมการกำหนดนะครับตอนนี้ก็จะพยายามสรรหาให้แล้วเสร็จนะก่อนวันที่ยี่สิบเก้าตุลาคมเพื่อที่จะได้นำเสนอชื่อเข้าคณะรัฐมนตรีให้ทันภายในวันที่สามสิบตุลาคมนะครับอ่านี่ก็ดูกันต่อไปว่าใครจะมาเป็นบอร์ดคุรุสภานะครับซึ่งก็ยืดเยื้อกันมานานเหลือเกินนะครับกคศก็มีมติอนุมัติสามสิบเจ็ด วิทยาฐานะออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับวิทยาฐานะครูเชี่ยวชาญมีเก้ารายผู้อำนวยการเชี่ยวชาญสิบสี่รายนะครับก็ยินดีกับท่านเพิ่มหลวงแก้วนะครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองเรือสพปขอนแก่นเขตหนึ่งนะครับซึ่งผู้เป็นผู้ที่อยู่คลุกคลีกับเรื่องของคุรุสภามานานตอนนี้ท่านก็ได้ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญแล้วยินดีด้วยนะครับตอนนี้ท่านปรารถนาพระมาซึ่งถือว่าเป็น คู่ซี้ของท่านเพิ่มหลวงแก้วนะครับก็คงจะได้ไปแสดงความยินดีเรียบร้อยแล้วนะครับใกล้เข้ามาหน่อยก็ท่านสุเนตรทองคำผู้อำนวยการโรงเรียนยางอุ้มวิทยาคารสพปกาฬสินธุ์เขตสองอันนี้ก็มีทั้งหมดสิบสี่รายนะครับใครเป็นใครก็ดูเอากันแล้วกันนะครับส่วนรองผู้อำนวยการเชี่ยวชาญหนึ่งรายรองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษอีกสองรายและก็ครูชำนาญการพิเศษอีกสิบเอ็ดรายรวมแล้วก็สามสิบเจ็ดวิทยาฐานะไผเป็นไผก็ดูได้ก็แล้วกันนะครับมาเรื่องของทางเขตพื้นที่หน่อยก็แล้วกันนะครับท่านปริญญาธรเสนานะครับก็ขอเชิญชวนเพื่อนครูทั้งหลายนะครับสั่งจองเหรียญที่ระลึกพระผู้ทรงเป็นครูแห่งแผ่นดินนะครับเหรียญละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับที่ก็สั่งจองได้ที่สพมสพปได้นะครับเพื่อเป็นที่ระลึกในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับได้ มีพระชนมายุครบแปดสิบพรรษานะครับและก็เพื่อเทิดพระเกียรติในฐานะที่ทรงเป็นครูมาโดยตลอดในทุกศาสตร์และศิลป์นะครับใครอยากได้ก็สั่งจองกันแล้วกันนะครับท่านคมศิลป์ศรีมนศักดิ์ครับขอเชิญคณะกรรมการเพื่อจะทำแผนการดำเนินงานเครือข่ายนะครับก็ขอเชิญประชุมในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา สิบนาฬิกานะครับที่ตึกสมาคมศิษย์เก่าปิยะมหาราชลัยนะครับก็มีผู้ที่จะร่วมประชุมก็มีท่านผอ.คมศิลป์ท่านไพรัตน์มนวิเศษทองจันทร์ศรีคำแท้สิริชัยไตรราชสรสิทธิ์พันวงศ์สุคนอ้วนแก้วอภิชาเจริญนำเดชากุลสมพงษ์ฤทธิทิศอนันต์สุวรรณหงษ์สมพงษ์อุมวันพนมศักดิ์ชัยธงยศประหยัดวังวรวินัยเปี่ยมลาภโชติกุลอภิเชษสุนทรสศิลป์สิงห์ศรีวรายุทธชาเลืองเด่นและก็สมชายบุญมั่งมีนะครับเพื่อจัดทำแผนเครือข่ายนะครับ สิบนาฬิกาวันที่ ยี่สิบเก้าของวันจันทร์ก็เชิญกันแล้วกันนะครับ วันนี้นะครับชาวอำเภอท่าอุเทนนะครับก็จะมีความยินดีขอเชิญพี่น้องทุกท่านนะครับชมการแสดงวิถีชีวิตของชนเผ่าไทยย้อนะครับนำโดยท่านอำนวยโพทองในอำเภอท่าอุเทนพร้อมกับท่านพระครูพิพัฒน์สิริโพธินะครับพร้อมกับทีมงานวิถีชีวิตไทยย้อนะครับเต็มเวทีแน่ๆนะครับที่ลานกันเก่านะครับของ งานประเพณีไหลเรือไฟนะครับลานกันเก่าหน้าตลาดอินโดจีนนะครับจะเริ่มตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับที่พิเศษกว่าเพื่อนวันนี้นะครับก็จะมีการแห่ดอกไม้ซึ่งเป็นวิถีชีวิตของชนชาวย้อนะครับจะเริ่มที่สี่แยกอ่าสี่แยกอ่าเฟื่องฟ้าสว่างนครนะครับก็ขอเชิญกันแล้วกันนะเย็นนี้ดูวิถีชีวิตของไทยย้อนะครับปิดท้ายหน่อยก็แล้วกันครับท่านเจริญพรคำจารย์นะครับส่งกลางมาบอกว่าท่านวัชโรจน์ชัยพิเดชนะครับนำทีมเครือข่ายความร่วมมือห้าองค์คณะบุคคลนะครับไปร่วมสัมมนากันที่โรงแรมมุกดาหารแกรนด์โฮเทลนะครับตอนนี้นะครับเมื่อวานนี้ก็ได้รับความเมตตารับเกียรติจากท่านเพิ่มพูนพงษ์พงเพชรนะครับผู้ในการสพปมุกดาหาร ก็ได้มา เป็นวิทยากรบรรยายพิเศษให้ ให้เครือข่ายความร่วมมือห้าองค์กรคณะบุคคลของสพปนครพนมเขตสองได้ฟังกันนะครับและวันนี้นะครับท่านพิษณุตุลสุขครับผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการก็จะมาบรรยายพิเศษให้คณะได้รับฟังกันนะครับงานนี้ท่านเจริญพรคำจันทร์และก็บุญธรรมสิทธิพานะครับหนุ่มหล่อเซริก้าสีแดงก็ไปแจวอยู่แถวมุกดาหารนะครับก็ขอให้เดินทางกลับมาโดยสวัสดิภาพกันแล้วกันครับท่านสวัสดีครับ
ครับผมครับ